เอาสวัสดีพี่น้องครับ มาดูอีแตนคันนี้หน่อยครับ รู้สึกว่า
จัดเลย
อีแตนของน้องฟอร์ดครับ น้องฟอร์ด นี่ครับ โอ้ แต่งนาซ่ามา โอ้ย เราด้วยเสียหนึ่งครับผม เอาพามาดูอีแตนแต่งซิ่งแต่งสวยครับ โอ้ ออกเกียร์สองครับผม โอ้ สุดจัดเลยครับ อีแตนของเสี่ยฟอร์ด เสี่ยฟอร์ด สวายครับ ท่ออะไร ท่อก๋วยเตี๋ยวเปล่า เอามาดูภายในครับ แตรใช้ได้ไหมพี่
แตรนั่นเนี่ย
โอ้ นี่ครับ
ดำเลย
นี่ครับผม
ดูอ่ะ
พาเพื่อนๆมาดูอีแตนคันนี้หน่อยครับ อีแตนแต่งซิ่งแต่งสวยครับผม ใช้เครื่องยนต์คูโบต้า RT 140 ครับผม โอ้โห
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
อีแตนคันนี้ครับ
หน้านะครับ คลิปหน้า
ใช้ล้อแม็กเลยครับตัวนี้ ข้างหน้า โอ้ มีถังลมด้วยครับ ถังลมด้วย ลมตัวนี้นี่ ไม่แน่ใจว่ามีตัวปั่นหรือเปล่านะ เป็นคัสซีของรถยนต์นะครับ แล้วก็ทำตัวกระบะบรรทุกมาครับ แล้วก็ภายในก็ตกแต่งสวยงามเลยทีเดียวนะครับ คันนี้ มาดูครับ นาซา ดูนาซาครับ นี่ครับ แล้วก็แตรลมนี่ โอ้ มาดูส่วนประกอบของชุดเครื่องนะครับ คันนี้น่ามีไดสตาร์ทด้วยครับ นี่ครับ มีไดสตาร์ท แล้วก็มีไดชาร์จมาด้วยครับ ติดตั้งมาเรียบร้อยครับผม ของน้อง รู้สึกว่าจัดเต็มเลยครับ ตกแต่งไฟซิ่งครับไฟซิ่งนะ เอามาฝากเพื่อนๆครับอีแตนสวยๆครับผมพอดี น้องร่วมงานด้วยกันนี่แหละครับตอนนี้ก็อยู่ที่บ่อแล้วนะครับ ก็จะได้ทำงานที่บ่อ แตรนี่ใช้ได้ครับพี่ก็ได้ทดสอบไปแล้ว ในแตร โอ้ ดึงเอาครับแตร โอ้โห นี่ครับ เอามาฝากเพื่อนๆให้ดูครับอีแตนนะครับผมก็ น่าจะหลายตังค์อยู่ครับแตกนาซ่าหลายตังค์อยู่ครับ อ่ะ สำหรับอีแตนคันนี้ก็ เดี๋ยวค่อยสอบถาม เจ้าของรถครับผมเสี่ยมอสเอามาแล้วเจ้าของอีแตนเอาสวัสดีเจ้าของอีแตนหน่อย FC อยากจะ ดูสเปคหน่อยเอารถนี้เป็นยังไงบ้าง ทำมาเท่าไหร่
ตอนซื้อมาหัวละแค่47,000
ซื้อมา 47,000 หัวคัสซีใช่ไหมไม่รวมเครื่องนะ
ไม่รวมเครื่อง เครื่อง 45,000
เครื่อง 45,000 คัสหัวลากคัสซี 47,000 ใช่ไหม
ครับ
แล้วแต่งอะไรเพิ่มเติมไหมตัวนี้
ก็เพิ่งเปลี่ยนล้อ
อ๋ออันนี้เป็นล้อแม็กใช่ไหมใหม่ไหมนี่
ไม่ใหม่หรอก
อ๋อเดี๋ยวแล้วสตาร์ทยังไงใช้ระบบอะไร ได โอ้หมุนเลยเหรอไม่ต้องเหยียบคลัตช์เอา เดี๋ยวจอดร่มๆหน่อย นี่ครับ เอา นี่ครับ จวดแล้วครับพร้อมจวดแล้วโอ้ เราจะเยอะไปหน่อยมั้งนี่นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม นี่ครับ คัสซี 45,000 หัวก็ประมาณ 40,000 ครับ นี่ครับ ไดอะไรทำเองหรือว่ามาอย่างนี้เลยได
เอามาทำเองใหม่
เอามาติดตั้งเองใช่ไหม อ๋อแล้วไดไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลยสตาร์ทเลยใช่ไหม
ครับ
นี่ครับ เอา ประมาณการแล้วนาซ่าหมดไปเท่าไหร่นี่
หลายลูกแต่
เอาแล้วถังลมมันมีตัวปั่นไหมเราสูบมา
ยังไม่ได้ทำตัวปั่นมีแล้วแต่เคยทำ
อ๋อสูบมาครับในถังลมนี่บรรจุลมมาสูบมาเสียดายอีแตนเราอ่ะอีแตนเราที่ขายไป ถ้าใส่แต่งอ่ะ
ไม้พยุงข้างหลัง
เออ นี่ครับ
เสี่ยฟอร์ด เสี่ยฟอร์ด
เอา โอเคครับผม ก็จบคลิปรถอีแต๋นไว้แต่เพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะลงงานแล้วครับ ขอบคุณขอบใจครับผม ขอบคุณมากครับ